เรื่องนี้มันน่าจะจบที่บกไปตั้งนาน
ทางทีมข่าวท็อปนิวเลยนะเกือบขึ้นไลฟ์แทบไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้ นะ ไม่เป็นไร
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้สัมภาษณ์ทางด้านของ
มันมีมันมีละเอียดอยู่แล้วก็หนึ่งให้
บิ๊กโจ๊ก ก็เพิ่งขึ้นเครื่องไปเมื่อสักครู่
ก็ก็ใช่ไงก็ใช่ก็ใช่
ท่าน ถามท่านเอาไงแล้ว
ก็ต้องก็ต้องว่าก็นี่ไงก็พี่ให้กันเลยก็เจอพี่เจอพี่ไก่บุญน่ะใครพูดรู้เรื่องมาอย่างเนี้ยพี่เนี่ยพี่ไก่บุญหวดเลย
ผมอยาก
เอาคือชัดเจนพี่พี่บอกว่าพี่ไม่เลี้ยงนะถ้าตำรวจผิดก็พี่ก็ไม่เลี้ยงใครกระทำความผิดก็คือความผิดมันหนีความผิดไปไม่ได้ห้าคนกระทำความผิดตามตามตามที่ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวการสืบสวนและสอบสวนมันต้องทำงานคู่กันทั้งสืบทั้งสอบ
เอาจริงๆท่านท่านเหนื่อยใจไหมกับการที่ว่า มันผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้ท่านปวดใจกรมตำรวจปวดใจอ่ะ
ไม่ไม่ผมไม่ไม่ผมบอกเลยผมไม่ไม่ไม่เหนื่อยนะผมไม่ไม่ได้ปวดใจปัญหามันเกิดมาคนเป็นนายก็ต้องแก้ปัญหาเขาให้ผมมาเพื่อแก้ปัญหาสำนักงานแห่งชาติให้มันดีขึ้นผมมาผมก็พยายามทำให้มันอยู่ในกรอบทั้งหมด
เหนื่อยใจไหม
เห็นไหมคดีที่ที่พูดเสมอว่าการแนวทางการสืบสวนและทำคดีที่นอทำเรื่องนักเรียนอาชีวะตีกันอย่าอย่าเอาแค่ คนขี่กับคนคนยิงแล้วเมื่อก่อนเราก็ทำแค่นี้การยกระดับของการสืบสวนและการสอบสวนมันต้องไปด้วยกันนะครับยกให้มันได้มาตรฐานจากคนเอาหลักนิติวิทยาศาสตร์มาใช้การทำเทคนิคเอามาใช้ทำ ซี ดี อาร์ เส้นทางที่ท่านธนาพูดเดี๋ยว ซี ดี อาร์ มันจะบอกหมดแหละครับไทม์ไลน์คุณลบยังไงไม่มีทางที่คุณจะลบใน
แต่ดูเหมือนอะไร
ในข่าว แนวทางการสืบสวนเห็นไหมสาเหตุการเกิดอาชญากรรมทุกครั้งอ่ะพี่ก็พูดเสมอหนึ่งทรัพย์เซ็กศักดิ์ศรีสติแตกสามสี่ข้อนี้มันไปมันไปยังไงมัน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 ต้องตั้งประเด็นแล้วหาตุ๊กตามาการทำงานสอบสืบสวนตั้งประเด็นกันถูกหรือเปล่าหรือทำกันจนจนละละเลยในในรายละเอียดหรือเปล่าซึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็เราต้องมาทำ
ครับ
มันตอบมันตอบด้วยด้วยทั้งเทคนิคแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้วมันมันความจริงคือความจริงทุกวันนี้โลกอ่ะเขาเรียกว่า social dynamic ไปแล้วคุณจะมาทำแบบแบบของเก่าๆหรือความคิดเดิมๆมันเป็นไปไม่ได้พี่ก็เตือนบอกแล้วตำรวจเนี่ย ใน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 ยุคนี้ถ้าท่านไม่ปรับตัวท่านไม่ได้ไปต่อพรบ อุ้มหายก็มาพรบตำรวจตัวใหม่ปีหกห้านะครับออกมามีกพคกพคตลที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์ประชาชนสามารถร้องรับ ร้องทุกข์มาได้ตอนนี้มันมันมีกรอบของตำรวจที่จะต้องทำงานทีนี้ตำรวจเนี่ยจะต้องอยู่ในในหลักกฎหมายแล้วนะครับอันนี้เป็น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 การที่เราจะทำให้มันอยู่ในกรอบกฎหมายขอให้เวลาหน่อย
หลัก หลักฐาน หลักฐานที่ปรากฏณปัจจุบันเนี่ยเพียงพอที่จะแจ้งความเอาผิดตำรวจแต่ละท่านที่เกี่ยวข้องอย่าง
วันนี้ไงวันนี้พี่จะไปดูเพราะพี่ก็ยังไม่เห็นวันนี้พี่ถึงลงไปไปดูรายละเอียดเดี๋ยวพี่ต้องไปคุย
อืม ครับ
กับทีมทั้งทั้งทั้งหมดทั้งของภาคสองทีมท่านสุรเชษฐ์ก็มาแล้วพี่พี่ธนาก็จะมามามารับไปขอให้พี่ลงไปดูในรายละเอียดก่อนก็ได้รับรายงานตามรายงานมาเท่านั้นแต่ขอไปดูรายละเอียดตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอารายละเอียดเลยได้ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หนังเรื่องนี้จบยังฮะท่าน ในการที่จะไปชี้แจงต่อศาลไหมว่าตำรวจได้ทำแล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้ไอ้เกิดข้อผิดพลาด
มันมัน มันมันอันนั้นเป็นเรื่องของงานสอบสวนนี้จะถามพี่ไม่ได้มันต้องมีเหตุปัจจัยมาหลายๆหลายๆมาประกอบกันด้วยแต่มาช่วงเวลาที่รู้แล้วทำไมถึงถึงรู้แล้ว รู้ว่ามันเกิดเหตุแล้วยังแจ้งข้อกล่าวหาไหมหรือว่ามารู้ทีหลัง
อืม
กระบวนการกล่าวกล่าวหามันไปแล้ว
อืม
มันกระบวนการฝากขังไปแล้วอันนี้ไทม์ไลน์มันต้องไปนั่งไล่กันกันอีกทีหนึ่งขอให้ให้ให้แนวทางการสืบสวนให้มันชัดเจนก่อนได้ไหมคือพี่พี่ก็พยายามทำให้ให้ให้มันกระจ่างที่สุดแหละแล้วไม่มีการช่วยพี่บอกแล้วไม่มีการช่วยตำรวจพี่พี่มาตั้งแต่เป็นรองผรองรองผ
อืม
เอาเรื่องลบคลิปด้วยนะพี่
บกตรเอาตำรวจออกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยสามร้อยกว่านะครับสามร้อยกว่าคนถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกตลที่จะพิจารณาเรื่อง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 ตำรวจเนี่ยที่ที่ไล่ออกปลดออกเจ็ดห้าสิบเจ็ดคนเราไม่ได้เลี้ยงเลย
แล้ว แล้วประเด็นเรื่องที่มีการว่าใครได้คลิปก่อนแล้วไปลบคลิปโดยนักข่าวได้ก่อนแล้วสั่งให้ลบคลิปแล้วตำรวจได้ก่อนแล้วสั่งให้นักข่าว
ไม่มีหรอกอันอันนี้ก็มีแต่การพูดจะใครจะลบพี่ถามหน่อย
ลบคลิป
ขอตอบแทนได้ไหมครับ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
เพราะประเด็นนี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบ
ใช่
ใครผิดก็ว่าไปตามผิด
อืม
อืม
ประเด็นมันมีอยู่แล้วนะครับไทม์ไลน์มี ซี ซี ที วี มี
อืม
นะฮะจากการตรวจสอบเดี๋ยวชัดเจนเรามีคณะทำงานไปแล้ว
อืม
นะฮะก็ต้องมีการชี้แจงสังคมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แต่ตอนขณะนี้ท่านผบเนี่ยถ้ามีความตั้งใจนะครับ ก็เชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องนะฮะในส่วนของตำรวจที่ผิดก็เอาจเรแห่งชาติมาเลย
อืม
นะครับ มาชัดเจนเพื่อจะชี้แจงพี่น้องประชาชนในความที่มันไม่ถูกต้องอย่างไร หรือถูกต้องอย่างไร นะครับ ในส่วนข้อมูลประเด็นต่างๆเนี่ยขอให้เรียบร้อยก่อน เพราะเราต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันผิดพลาดสังคมก็จะตำหนิอีกว่า
ครับ
เอ๊ะ เรารีบทำเกินไปหรือเปล่า ขอให้มีเหตุมีผลใช้นิติวิทยาศาสตร์ ใช้ข้อมูลที่จริง
อืม
สอบพยานรอบรอบคอบนะฮะสังคมจะได้รับทราบในความถูกต้องชัดเจนเป็นธรรม
ครับย้อนกลับมาที่ว่าท่านผบเคยให้สัมภาษณ์ว่าสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว วันนี้ยังสงสัยอยู่อีกไหมกับการที่ว่ามันมีเรื่องราว ตรงอันไหนที่มันเป็นหลักฐานที่ท่านถึงได้ขนาดต้องเอ่ยคำขอโทษ
คือคืออย่างน้อยหนึ่งหนึ่งแต่เรา การ การที่เราจะ ขอโทษสังคมแบบพี่ว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำให้เราเสียเกียรติอะไรเลยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยอันไหนที่เราดูแล้วก็พี่ก็พูดตั้งแต่วันแรกแล้วตัวพี่เองยังมีสงสัยอยู่เลยขนาดพี่เป็นผบพี่ในเราทำงานสืบสวนมาเราก็ยังสงสัย
โดยเฉพาะไอ้ประเด็นเรื่องที่คลิปมันออกมาเมื่อวานเนี่ยดูแล้วมันมันฉาวโฉ่มากอ่ะไอ้เรื่องการสื่อสารระหว่างพันโทกับพันตรีตรงเนี้ยมัน่เป็นหลักฐานชัดเลยไหม
เออ ใช อย่างอย่างนี้เสียงอ่ะเราต้องไปไปยังไงก็ต้องไปสอบเสียงอยู่อยู่เหมือนกัน
อืม
เสียงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้เราพี่ไม่ได้แก้ตัวนะ เราต้องเคลียร์เคลียร์คลิปเสียงให้เหมือนกันถ้าคลิปมีการพูดก็ต้องเอาเจ้าตัวมาสอบเพราะเขายืนยันว่าที่พี่ฟังคลิปก็คือว่าเขาก็บอกเลยว่าวันนี้นะเวลานี้เขาได้คุยเขาเป็นใครก็คุยก็ต้องเอามาสอบเดี๋ยวทางนี้แหละทางทั้งท่านรองทนายจะต้องต้องต้องไปทำความกระจ่างให้พี่ถึงทำให้มันชัดเจนมีคนรับผิดชอบชัดเจนได้ข้อมูลข่าวสารอะไรมาก็ต้องมามามาตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วก็ถ้าถ้ามันมีเรื่องบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจปีปีนึงอ่ะเราประชุมกตลทุกเดือนเนี่ยเราเอาตำรวจออกเนี่ย
อืม อืม
เยอะนะครับที่ที่กระทำความผิดเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยออกเยอะมาก
ไอ้คลิป ไอ้คลิปนั้นน่ะมันพยายามที่จะตบ
ในเรื่องของงาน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 สอบสวนในเรื่องของพนักงานสอบสวนก็เดี๋ยวจะได้คุยกับท่านทางท่านผู้การภาคสองท่านท่านก็จะจะเร่งดำเนินการสอบสวน ทั้งในเรื่องเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ที่ไปกระทำผิดกระทำทำไม่ถูกต้องเนี่ยที่ได้มอบหมายให้ทางเจรท่านใจบุญรับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะจะเรียบร้อยครับจะทำให้คือจะทำให้เคลียร์ที่สุดนะครับเพื่อเพื่อสร้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
อันไหนที่ที่ที่สำนักงานแห่งชาติถ้าที่ที่มันผิดพลาดเนี่ยในในฐานะที่ผมเป็น
เอาไมค์ต่ำหน่อยเผื่อเขาถ่ายคลิป
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าของตำรวจอันนี้พี่ก็ต้องต้องบอกว่าพี่ต้องขอโทษนะครับกับพี่น้องประชาชน หรือหรือสังคมด้วยที่ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปกระทำในสิ่งดังนั้นเราก็ต้องไปสอบให้ชัดเจนว่า ว่าการเขาทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็คดีต่างๆเนี่ยเราจะย้อนหลังทั้งหมดที่ที่สื่อมวลชนหรือพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ข้อมูลเข้ามาในทางสื่อโซเชียล ที่ว่ามีกลุ่มช่วงกลุ่มกลุ่มเด็กชุดนี้ที่ไปก่อเหตุย้อนหลังก็ให้ย้อนหลังคดีทั้งหมดถ้ามี
อะไร อะไรคือปัจจัย
หลายหลายหลายเหตุการณ์ซึ่งซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นนะครับจะมีผลกระทบหลายหลายเรื่องก็เลยต้องมามาวางมาตรการกัน กันกันใหม่ นะครับ
เข้าเฟรมป่ะ
ในในส่วนนี้เราค่อนข้างจะชัดเจนแล้วในหนึ่งเรื่องของการดำเนินคดีผู้ที่ก่อเหตุนะครับเด็กห้าคนก็ก็ว่ากันและแยกกันแล้วสองในส่วนที่ มีข้าราชการตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับในการที่ ไปเรื่องเรื่องของการสอบสืบสวนนะครับกระทำการที่ไม่ถูกต้องครับอันนั้นก็ก็ก็แยกไปและในเรื่องของการสอบสวนนะครับ